เรือเบลจูปิเตอร์เป็นเรือสินค้าเทกองขนาดใหญ่ โหลดสินค้าแร่บ็อกไซต์แบบเทกองลงในระวาง ซึ่งก็เหมือนกับเรือเบลที่โหลดสินค้าปกติ สินค้าแร่จะกองอยู่หน้าท่าแล้วนำมาโหลดขึ้นบนเรือ และสินค้าพวกนี้จะเปียกน้ำได้ ไม่มีผลอะไรกับสินค้า หลังจากโหลดสินค้าเต็มลำทั้งหมด 40,000 ตัน จากท่ากวนตันประเทศมาเลเซียมุ่งหน้าฮ่องกง ระหว่างช่วงเรือผ่านชายฝั่งเวียดนาม เกิดคลื่นลมแรง เรือพลิกจมอย่างรวดเร็วโดยไม่มีใครคาดคิดทำให้มีผู้เสียชีวิต 16 คน และรอดชีวิตมาได้ 3 คน จากการสอบสวนหาสาเหตุ พบว่าเกิดจากสินค้าในระวาง โดยแร่บ็อกไซต์เป็นของแข็ง แต่เนื่องจากขณะทำการบรรทุกลงระวาง ทางท่าได้นำสินค้ามากองไว้ข้างเรือ และมีฝนตกในขณะทำสินค้าทำให้ตัวแร่บ็อกไซต์มีความชื้นสูง ในขณะที่สินค้าอยู่ในระวาง เรือโคลงไปโคลงมา แร่บ็อกไซต์ที่เป็นของแข็งก็ตกตะกอนลงข้างล่าง ส่วนด้านบนก็กลายเป็นของเหลวหรือเป็นน้ำพอเรือเอียงไปเอียงมา น้ำหรือของเหลวก็เทไปในฝั่งที่เรือเอียงทำให้เรือพลิกจมอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่มีใครคาดคิด หลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้บริษัทเกียร์เบลซึ่งเป็นบริษัทแม่ได้ออกกฎข้อบังคับใหม่ ห้ามรับสินค้าที่มีความชื้นเกิน 10%เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้อีก